สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ กราบสวัสดีด้วยนะคะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่วงรีวิวนิยายฟิค ต้อง ขอโทษด้วยนะคะพอดีว่าเราติดเรื่องเอกสารด้วยค่ะพอดีว่าเราได้งานประจำแล้วค่ะแต่ว่าเราก็ยังไม่ละทิ้งการทำ YouTube แล้วก็การทำช่วงรีวิวนิยายฟิคนั่นเองนะคะต้องกราบขอโทษจริงๆด้วยนะคะณโอกาสนี้ด้วยนะคะ วันนี้ทุกคนฤกษ์งามยามดีวันนี้เราจะมารีวิวคู่ชิปของ NCT ซึ่งคู่นี้เราก็แบบว่า โอ้ มีคนชิปด้วยเราก็เลยแบบ เราอ่านแล้วเราก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะแบ่งปันให้ทุกคนได้อ่านด้วยกันนะคะก็ชื่อนั่นก็คือชื่อเรื่องนะคะเพียงเธอคู่ชิป jungten ซึ่งเราบอกเลยว่าคู่ชิปคู่นี้เราก็ต้องแบบอึ้งกิมกีเหมือนกันว่าอุ๊ย มีคู่นี้ด้วยเหรอแล้วก็โอ้เขาชิปก็เยอะเหมือนกันนะคะทุกคน เนื้อเรื่องก็จะเป็นเกี่ยวกับคุณเจนะคะคุณเจแล้วก็ น้องบุ้งก็เจกับบุ้งเนี่ยแหละทุกคน ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเจกับบุ้งเขาจะเป็นแฟนกันนี่คือเรา spoil กันแบบสุดมากเลยทุกคนคือเจกับบุ้งก็เป็นแฟนกันแล้วทีนี้เหมือนประมาณว่าเป็นแฟนกันมานานแต่ทำไมเจถึงทำแบบตัวด้วยแบบว่ากินเหล้าแล้วก็ชอบนัดผิดกับเฟกผิดกับบุ้งแล้วก็เข้าเรียนสายนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เนื้อเรื่องก็จะเป็นยังไงต่อไปนะก็ อยากให้ทุกคนอ่านจริงนี่ค่ะทุกคนเราอ่านแล้วซึ่ง ทุกคน ตอนแรกก็คือแบบอ่านแล้วแบบเอ้ยสนุกดีนะทุกคนพอไปไปมามาจ้ะ อุ้ยทำเราร้องไห้มากคือ คนคบกันมา 4-5 ปีอะ แล้วต้องมาเลิกกันเพราะว่า นิสัยของฝ่ายตรงข้ามอะทุกคน ซึ่งเราเข้าใจว่าคนที่กินเหล้าแล้วก็ชอบผิดนัด แล้วก็ ตื่นสายไม่ปรับตัวเองนิสัยก็ยังไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง นั้นไปตรงกับชีวิตเรา เราคือใครรู้ไหมทุกคนเราคือเจ ใครเก่าหรือใครบุ้ง ตายชีวิตแล้วตอนจบคือแบบ ไม่คือตั้งแต่ตอนที่14จนถึง17ซีนดราม่ามาดราม่าไม่พอร้องไห้ คือเราจะเป็น การร้องไห้ในการอ่านนิยายฟิกอะทุกคนเคยเป็นไหมถ้าเคยเป็นอะลองคอมเมนต์มาดูนะทุกคนซึ่งแบบ เฮ้ย ร้องไห้ได้เพราะฟิกอะแล้วซึ่งคนนี้แต่งดีมากไอ้ส่วน special นั้นเราก็จะไม่บอกเหมือนกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ซึ่งบอกเลยว่า เราอ่านแล้วแบบเฮ้ยมันก็คือเรานี่หว่าคือมันพร้อมปรับตัวทุกคนแล้วปรับตัวตอนที่สายไปแล้วอะ ปรับตัวดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเมื่อสายไปแล้วอะทุกคน คือเราปรับตัวแล้วแต่ว่า มันช้าไป เอ้ยมันดูเศร้ามากเลยทุกคนมันเศร้าแบบ สุดอะ special ก็คือยังไม่บอกไว้นะทุกคน <laughs> คนแต่งก็คือ อู ชา หนุ่ม นะฮะอ๋อ นามปากกาเขาคุณ อ๋อนามปากกาเขาโอ้คุณมีเยอะเหมือนกัน มียังคิงถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะคะอ๋อซึ่งอีกเรื่องหนึ่งก็ชื่อ TMRW ไม่รู้มันแปลว่าอะไรของโดเต็นเองนะคะซึ่งโดเต็นเราก็ยังไม่ได้ เราก็อยากรีวิวให้เหมือนกันนะคะว่าโดเต็นมีเรื่องไหนบ้างอะไรอย่างนี้นะคะก็ลองไปหาอ่านก็ได้นะคะคือเพียงเธอนะคะ jungten เอง นะคะ ก็หาอ่านได้นะคะส่วน มีคำถามทุกคนอาจจะแบบสงสัยว่าเฮ้ยมันหายไปไหนทำไมแบบทิ้งไว้นานขนาดนั้นเลยเหรอก็ต้องกราบขออภัยอีกรอบนึงนะคะคือพอดีว่าเราไปสมัครงานนะคะที่วิทยาลัยหนึ่งนะคะแล้วก็ได้ทำงานแล้วค่ะได้ที่ทำงานแล้วค่ะก็คือจะเริ่มงานวันจันทร์ นะคะแต่ถามว่าเราจะละทิ้งเรื่องการทำช่อง YouTube ช่องนี้ไหม ไม่ ค่ะเราจะไม่ละทิ้งและเราก็จะทำต่อไปนะคะแล้วก็มีช่วงใหม่ค่ะทุกคนเราเพิ่งคิดค่ะคือเราทำโพลไว้นานแล้วทุกคนโพลไว้นานมากเดี๋ยวเราจะแปะรูปให้นะคะทุกคนโพลเนี่ยเราทำไว้นานมากนั่นก็คือรีวิวคู่ชิปซึ่งชื่อช่วงเนี่ยอุ้ยชื่อช่วงเนี่ย เราได้มาแล้วอันนี้เราก็คิดเองเหมือนกันนะคะนั่นก็คือช่วง คู่ชิปที่ฉันโดนตก <laughs> ซึ่งคู่ชิปที่เราต้องรีวิวนะคะก็คือแพเต็นนั่นเอง แพเต็น ซึ่งบอกเลยว่า ความรู้เราน้อยค่ะแล้วน้องสาวเราก็คือเพิ่งเปิดเรียนด้วย การบ้านก็เยอะแล้วด้วยนะคะก็น้องก็เริ่มเตรียมตัวจะไปออนไซต์แล้วนะคะก็เลยแบบว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มีเวลาว่าง 100% 100% ค่ะทุกคนเราจะหารูปนะคะของ โมเมนต์ แพรเป็นนะคะแล้วก็ ใครที่มีรูปแทเต็น หรือเป็นคลิปวิดีโอแทเต็นที่บอกว่าอุ๊ยฉันโดนตกด้อมนี้เพราะว่าคลิปนี้เอ๊ะฉันโดนตกด้อมนี้เพราะว่า รูปนี้ส่งมาได้ค่ะเดี๋ยวเราจะ ทิ้งลิงก์ IG ไว้ใต้คอมเมนต์ นะคะส่วนนักเขียนคนไหนที่อยากให้เรารีวิวนิยายนะคะก็นิยายก็ได้ค่ะ จะเป็นคู่ชิปก็ได้หรือจะเป็นนิยายแบบปกติก็ได้ลองส่งมาได้ค่ะเดี๋ยวเราก็จะแปะลิงก์ทั้งอีเมลทั้ง IG ไว้ให้นะคะ ก็ ฝากไปด้วยนะคะ ช่วงใหม่นะคะชื่อช่วงคู่ชิปที่ฉันตกด้อมเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาทำแน่นอนอาจจะลงพรุ่งนี้เลย 100% นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะแล้วก็ทำโพลเหมือนเดิมค่ะทุกคนคู่ชิปคู่ไหนที่แบบว่าอยากให้เรารีวิวก็ลองมาได้นะคะจะเป็นนิยายก็ได้หรือจะเป็นโมเมนต์ก็ได้นะคะ แนะนำกันมาได้เลยนะคะอย่าลืมนะคะอ่านเรื่องนี้ด้วยนะคะเพียงเธอ jungten ด้วยนะคะ วันนี้ก็ ลาไปก่อนนะคะก็ยังไงก็เข้าหนาวแล้วถึงจะร้อนหนักก็ตามนะคะดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย